Isuzu mu-X หมดสัญญาเช่ารถประวัติศูนย์ มีให้พี่ๆเลือกมากกว่า 30 คัน ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้ถ้าพี่ๆได้ดูคลิปนี้ รับประกันได้ว่าถูกใจ 1 คันแน่ๆ สนใจติดตามภายในคลิปเต็มครับ สวัสดีครับ ผมวีเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับกลับมาพบเจอกับพี่ๆอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของบริษัทเพชรยนต์ช่องที่จะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอทุกๆวันนะพี่วีรบกวนนิดนึงนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะครับเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ผมและพี่ๆน้องๆชาวบริษัทเพชรยนต์จะมีมาเสิร์ฟแบบนี้ทุกๆวันนะครับซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราอยู่กันที่สาขาที่ 1 เสรีไทย 68 แยก 1ริมถนนเสรีไทยเลยนะครับมาไม่ยากสำหรับบริษัทเพชรยนต์สาขาที่ 1 นะซึ่งวันนี้พี่วีมีความภูมิใจนะครับจะนำเสนอรถ PPV 7 ที่นั่งรถครอบครัวน่าใช้ของบริษัทเพชรยนต์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ตอนนี้มีสต็อกเยอะมากถึง 30 คันนะครับผมพี่วีกำลังพูดถึงรถ Isuzu mu-X นะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรถแบรนด์หลักๆที่บริษัทเพชรยนต์นำเข้าและเป็นที่ได้รับความชื่นชอบและสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับรถที่อยู่ข้างหลังพี่วีนี่คือเจ้า Isuzu mu-X ตัว 3.0 NAVI รถปี 18 สภาพสวยพร้อมใช้งานรถเดิมประวัติศูนย์หมดสัญญาเช่ามีมาให้พี่ๆเลือกไม่ต่ำกว่า 30 คันนะอย่างที่อยู่ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าได้บอลสีบอลเงินมานะสภาพสวยครบจบไปเลยนะครับสภาพโครงสร้างตัวถังสภาพตัวรถเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนเลขไมล์การใช้งานก็อยู่เพียง 100,000 ต้นๆเท่านั้นรถพวกนี้มีการ service การเช็คระยะตรงจากศูนย์บริการโตโยต้ามีประกันภัยชั้นหนึ่งก่อนมาถึงมือเราเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้ทุกๆคันแน่นอนนะครับอย่างที่อยู่คันต่อหน้าพี่ๆนะ Isuzu mu-X ตัว 3.0 ตัว Navi รถคันนี้ใช้งานการใช้งานวิ่งต้นอยู่ที่ 110,000 โลเท่านั้นเองนะครับกับ 679,000 ด้านหน้าพี่จะได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเลยตัวกันชนหน้ากระจังหน้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับล้อแม็กได้มาเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะขอบ 18 นิ้วรัดมากับยางที่พร้อมใช้งานพร้อมลุยได้แน่นอนนะครับในส่วนของเส้นสายตัวรถนะผมบอกเลยว่าสภาพสวยกริบปิ๊งทั้งคันนะในส่วนของตัวมือจับนะครับตัวนี้ได้มาเป็นสีโครเมียมเลยนะครับและผมขออนุญาตให้ดูเบาะด้านในภายใน ห้องโดยสารของเจ้า Isuzu mu-X ตัว 3.0 ตัว Navi เห็นไหมว่าสีเบจสภาพสวยปิ๊งมากๆนะครับเบาะหนังสวยเดิมตึงทุกจุดนะผมบอกเลยภายในสะอาดสะอ้านพร้อมใช้ในส่วนของตัวคอนโซลหน้าก็พวงมาลัย multifunction นะครับจอ touchscreen แอร์ดิจิตอลออโต้ชุดเกียร์ออโต้มีมาให้แล้วครบเลยนะครับด้านบนมีจอ pop-up มาให้นะครับสามารถลิงก์กับตัวหน้าจอที่เป็นแผ่น DVD ได้ด้วยคุ้มค่าน่าใช้จัดไปเถอะรถพวกนี้เพิ่งจะเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะครับไม่ต่ำกว่า 30 คันอย่างคันนี้ 679,000 พี่ๆจัดเต็มฟรีดาวได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าน่าใช้จัดไปได้เลยนะสำหรับเจ้า Isuzu mu-X ตัว 3.0 NAVI และผมมีในกลุ่มของรถที่เป็นรถ Isuzu mu-X ที่เป็นปีใหม่ขึ้นมา และสภาพสวยปิ๊งเช่นกัน อย่างสีดำคันนี้ 1.9 The Onyx รถคันนี้ปี 20 นะครับ มีการขยับปีขึ้นมา รูปร่างหน้าตาหล่อขึ้น ในส่วนของตัวออปชันก็มีเพิ่มเติมมากด้วยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ 1.9 The Onyx รถปี 20 คันนี้นำเสนอขายเพียง 819,000 ด้านหน้าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะ ลักษณะของชุดกันชนจะเป็นการเน้นโทนสีเดียวกับตัวรถนะครับ แบบนี้เลยเป็นสีดำชนิดเดียวกันนะครับ และก็ในส่วนของตัวงานโครงสร้างด้านหน้าสภาพสวยไร้ริ้วรอยครับผมด้านข้างล้อแม็กเดิมแท้เดิมๆจากโรงงานเลยครับ รัดมากับยางบริดจสโตนพร้อมใช้งาน จะสังเกตได้นะว่าล้อแม็กจะมีความแตกต่างจากตัว 3.0 NAVI ตัวเมื่อสักครู่ที่พี่วีพาไปชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายเฉพาะของเจ้า 1.9 The Onyx เขานะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับผมเส้นสายสวยคมเลย กุญแจตัวนี้จะได้เป็น Keyless Smart Entry มาเรียบร้อยนะครับ กดเปิดที่ประตูได้เลยนะครับ และภายในผมขอบอกเลยนะครับว่าภายในสภาพสวยครบเลย เน้นโทนเบาะสีดำนะครับ ในส่วนของคันนี้พวงมาลัย multifunction จอ touch screen ลิงก์ถอยมีมาให้ และในส่วนของตัวแอร์ก็เป็นดิจิตอลออโต้ชุดเกียร์ออโต้กระจกตัดแสงด้านบนเป็นออโต้นะครับ และด้านในมีจอ pop-up เช่นกันนะครับ ช่วยทำให้ลักษณะของความบันเทิงของการเดินทางโดยสารของรถคันนี้ ได้ประโยชน์สูงสุดครบจบสำหรับคุณลูกค้าแถวที่ 2 แน่นอน คันนี้ 879,000 819,000 ตัวทีนะครับ คุณลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 เท่านั้นนะ กับรถสวยๆ แบบนี้ 1.9 The Onyx ถ้าสนใจทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่วีพาไปดูอีก 2 คันถึง 3 คัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยแบบนี้ทุกคันนะครับ เราไม่ได้มีเฉพาะเจ้าตัว 1.9 อย่างเดียวนะ เรายังมีเจ้าตัว 3.0 The Onyx ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3.0 The Onyx รถคันนี้เลขไมล์การใช้งานขออนุญาตดูนิดนึง คันนี้ 58,000 เท่านั้นนะ เลขไมล์การใช้งานไม่ได้เยอะกับราคา 839,000 เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พี่วีบอกเลยว่าน่าใช้มาก ๆ ตัวเครื่องยนต์มีขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ลักษณะของการใช้งานเดินทางโดยสารตัวนี้ไปได้ทุกทิศ ไปได้ทุกทางแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า 3.0 ตัว Navi คันนี้ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ไฟหน้าเดิมๆ โปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกสวยเป้งเลยนะครับ และลักษณะของตัวชุดกันชนหน้า สภาพเดิมสวยกริบแบบนี้จากโรงงานเลยล้อแม็กก็ได้เป็นล้อแม็กเดิมสภาพสวยกริบแบบนี้แน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ชมเบาะภายในด้านในนะครับว่าภายในของเจ้า 3.0 ตัว Navi สวยงามขนาดไหน โทษครับ 3.0 The Onyx นะ ตัวนี้ 3.0 The Onyx ภายในได้คอนโซลสีดำผมบอกเลย คันนี้นะ ถ้าพี่ๆท่านใดตอนนี้เล็งรถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งอยู่ ผมแนะนำคันนี้จริงๆ แอบกระซิบนะครับ ดังๆเลยว่าภายในสวยมาก ปิ๊งอย่างมือหนึ่งนะครับนี่คอนโซลด้านในสภาพสวยกริบเลยนะ ผมจับไปเนี่ยผมสัมผัสได้เลยว่ารถการใช้งานไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ลักษณะของตัวพวงมาลัยนะครับ หนังเดิมสวยๆแบบนี้มาจากโรงงานนะ ปุ่มการใช้งานนะครับ ตัวหนังสือยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ ไม่มีรบเรือนใดๆทั้งสิ้น แล้วลักษณะของตัวออปชันภายในที่มีมาให้ก็อย่างที่บอกครับ จอตัวนี้เป็น DVD นะรองรับ Navigator เรียบร้อยแผ่น DVD สามารถลิงก์กับตัวจอกลางได้ Air Digital Auto ชุดเกียร์ออโต้และลักษณะของตัวเบาะสภาพแน่น ๆ สวย ๆ ตึง ๆ เบาะเป็นปรับไฟฟ้า Coolmax แบบนี้ น่าใช้จริง ๆสำหรับพี่ ๆ ที่อยากได้รถคันนี้ผมแนะนำนะ 839,000 กับรถปี 20 ตัวนี้จัดได้เลยสำหรับเจ้า 3.0 ตัว The Onyx นะครับผมคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 เท่านั้น และอีกหนึ่งคันสำหรับสีขาวปิดท้ายกับพี่ๆในคลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้ น่าจับจองเป็นเจ้าของจริง ๆสำหรับเจ้า Isuzu mu-X คันนี้นะครับ สีขาวมุก สภาพสวยจริง ๆ คันนี้เป็นIsuzu mu-X 1.9 ตัว NAVI รถปี 16 นะครับผมกับโทษครับ รถปี 2018 กับเลขไมล์การใช้งานที่ไม่ได้เยอะ และราคาที่ตั้งขาย 719,000 เท่านั้น ด้านหน้าไฟหน้าครับผม เช่นเดียวกันนะ โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย Daytime Running Light มีให้ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีให้ กระจังหน้าการใช้งานสภาพเดิมสวยครบจบ พร้อมใช้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะนำเสนอ เพราะว่าราคาไม่ได้แรงด้วยนะครับผมสภาพก็สวยเป๊งแบบนี้พร้อมใช้จริง ๆ เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมในส่วนของตัวด้านในของรถคันนี้นะครับว่าภายในของเจ้ารถคันนี้ครับผม 1.9 ตัว NAVI โอ้โห คันนี้สภาพภายในกริบมากๆ แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้สภาพภายในสวยจริง ๆ นะ จอทัชสกรีนลิงก์ถอยนะครับ รองรับ Navigator เช่นกัน ชุดแอร์เป็นชุดแอร์ออโต้ชุดเกียร์ออโต้ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction ครบเลย จอกระจกตัดแสงออโต้มีมาให้ และบริเวณฝ้าเพดานแถวที่ 2 ก็มีจอกลางมาให้ ข้อเด่นและข้อดีของรถในกลุ่มนี้คือมันเป็นรถครอบครัวที่มีความอเนกประสงค์นะครับ และในส่วนของตัวออปชันที่ให้มากับรถ 1 คัน คุ้มค่าจริง ๆ เบาะในส่วนของตัวแถวกลาง สามารถปรับพับได้ในส่วนของตัวแถวที่ 2 นะ และในส่วนของตัวแถวที่ 3 ผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ชมแล้วกันนะครับ ในส่วนของเบาะแถวที่3เนี่ยสามารถปรับองศา ปรับพับราบได้แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ปรับแยกอิสระได้แบบ 50 50 และแถวที่ 2 เป็นแบบ 60 40 แบบนี้ รถ Isuzu mu-X ที่ผมพาพี่ๆมาชมวันนี้นะครับ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของที่บริษัทเพชรยนต์เราตั้งขาย ขอบอกเลยนะครับว่ารถสวยๆ แบบนี้มีไม่ต่ำกว่า 30 คันในส่วนของรถ Isuzu mu-X นะครับที่มีตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์ ถ้าวันนี้พี่ๆได้ชมคลิปของพี่วี และสนใจอยากได้ในกลุ่มของรถ PPV 7 ที่นั่งน่าใช้น่าใช้ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ รบกวนนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของบริษัทเพชรยนต์ด้วย รับประกันได้เลยนะครับว่าพี่ๆจะไม่พลาดในส่วนของรถสวยๆที่ผมและพี่ๆน้องๆชาวบริษัทเพชรยนต์จะพามาชมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมรบกวนฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดพี่วีต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบเจอกันรีวิวรถสวยๆแบบนี้ที่บริษัทเพชรยนต์กันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ